สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ย้อนฟังแล้วอึ้ง สาเหตุที่ไม่มีลูกด้วยกัน ย้อนคำพูด ดีเจพีเค เผยสาเหตุที่ไม่มีลูกด้วยกันกับโยเกิร์ตณัฐฐชาช์ ย้อนฟัง พีเคปิยวัฒน์ เผยสาเหตุทำไมไม่คิดจะมีลูกหลังจากแต่งงานกับโยเกิร์ตณัฐฐชาช์มาห้าปี โดยสัมภาษณ์นี้ พีเคเคยพูดไว้เมื่อปี สองห้าหกสอง ว่า ไม่ได้กลัวการมีลูก แต่แค่ไม่ชอบเด็ก คุณภรรยาก็ไม่อยากมี งานที่ทำ เงินที่ได้มาก็เก็บเอาไว้เที่ยวทั่วโลก เรื่องลูกไม่ใช่เรื่องสำคัญในตอนนี้ และเมื่อปี สองห้าหกห้า พีเคได้ออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งว่า ยืนยันว่าจะไม่มีลูกแน่นอน แม้ว่าจะมีคนเชียร์หลายคน อย่างไรก็ตาม ต้องเคารพการตัดสินใจของทั้งคู่ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ